สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่พลอยนะคะ จะพาไปวัดบวรนิเวศวรวิหารนะคะ ซึ่งเราเคยพาไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้เราจะพาเข้าไปเจาะข้างในเลยนะคะ ว่าวัดบวรนี้ปกติจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ได้แก่เขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส จะมีกำแพงและคูน้ำกั้น ในส่วนของสังฆาวาสจะมีตำหนักต่างๆ เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ที่ทรงเคยผนวดที่วัดนี้นะคะ เช่นตำหนักปั้นหยาเป็นสถาปัตยกรรมแบบอาคารเรือนฝรั่ง พระตำหนักจันทร์สร้างในรัชกาลที่ 5 และพระตำหนักเพชรที่มีส่วนผสมระหว่างสถาปัตยกรรมไทยและฝรั่งเข้าด้วยกัน แต่วันนี้เราจะพาไปชมอาคารพิพิธภัณฑ์ภปร.วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ส่วนนี้เป็นโซนชั้น 3 ที่รวบรวมพระพุทธรูป พระบูชาในอดีตและปัจจุบัน สำคัญเหนืออื่นใดก็คือพระกริ่งปวเรศ ซึ่งดังมากนะคะ ในวัดนี้เป็นสุดยอดพระเครื่องเมืองไทย สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 มีอายุราว 170 ปี ซึ่งหาชมได้ยาก มีเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะคะ ที่ตอนนี้ ชั้นนี้นะคะ ชั้น 3 ซึ่งเป็นที่รวบรวมพระพุทธรูปก็จะมีประวัตินะคะ ว่าความสำคัญของการสร้างพระพุทธรูปนี้มีอะไรบ้าง และในนี้จะมีพระดังๆอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ นี่ก็คือจะเป็นจุดมาร์กไว้นะคะ งานนี้จะเป็นงานที่สร้างตั้งแต่รัชกาลสมัยที่ 4 นะคะ ว่าพระพุทธรูปมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอย่างไรบ้าง ชั้นนี้นะคะจะมีพระพุทธรูป พระบูชาสวยๆหลายองค์เลยค่ะ ถือว่าเป็นบุญตามากที่ได้เข้ามาชมนะคะ ปกติพิพิธภัณฑ์นี้จะไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ แต่เมื่อปลายปี 2567 ได้เปิดให้เข้าชมวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้ามีโอกาสอยากให้เข้าไปชมกันเลยนะคะ มีเป็นงานพุทธศิลป์ที่สวยงามหลายองค์ค่ะ เราเข้าไปแล้วรู้สึกถึงพลัง ทำให้จิตใจเรารู้สึกสงบนะคะ ข้างในนี่คือมีแต่พลังบวกด้านดีๆให้สำหรับคนที่กำลังท้อแท้หรือเหนื่อยใจเข้าไปนี่ค่ะ จะได้รับพลังบวกด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดกำเนิดนะคะว่าการสร้างพระพุทธรูป มีจุดกำเนิดมาอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะอธิบายไว้ให้เราอ่านนะคะ เป็นความรู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะมีภาษาอังกฤษนะคะ ให้สำหรับคนต่างชาติที่ เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แต่วันที่เราไปนี่คือ เราไม่เห็นมีชาวต่างชาตินะคะ เข้าไปนะคะ นี่ค่ะจะมีพระพุทธรูป ปางต่างๆนะคะ สร้างขึ้นมาให้เรา ชม มีทุกยุคทุกสมัยนะคะ ได้ชมแล้วก็มีความงามแตกต่างกันไปค่ะ ตาม อารมณ์ของศิลปินที่สร้างขึ้นมานะคะ สร้างสรรค์ผลงานมาให้เราอะค่ะ ชั้นนี้ทั้งชั้นก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ มีเหรียญ มีพระต่างๆ อันนี้อาจจะมีเงาสะท้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นกระจกเพื่อป้องกัน สิ่งที่จะมาทำลาย หรือทำให้รูปภาพ ไม่ใช่รูปภาพนะคะ พระพุทธรูปนะคะ เสื่อมไปตามกาลเวลาก็คือจะมีการป้องกันนะคะ อาจจะมีแสงสะท้อนจะ เห็นคน ถ่าย นะคะ สะท้อนมาในเงาบ้างนะคะ พยายามจะเก็บดูความงามมาฝากทุกคนเลยนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบพระหรือว่าเป็นนักเล่นพระเนี่ยค่ะ คือดูไม่เบื่อเลยค่ะ มีเยอะมาก อันนี้เฉพาะที่ถ่ายมานี่ก็คือจะเป็นในส่วนของเป็นพระพุทธรูปนะคะ แต่ที่เป็นเหรียญหรือว่าเป็น รูปปั้นเล็กๆอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ได้ถ่ายมานะคะ ยังไม่ได้ตัดออกมาเราตัดให้มาดูเฉพาะในส่วนของที่เป็นพระพุทธรูป ที่แบบตั้งนะคะ สำหรับสาย คนชอบพระแค่เข้าได้ไปกราบพระกริ่งปวเรศนี่ก็คือ คุ้มค่าแล้วนะคะ เข้าไปนี่แบบไม่รู้สึกว่า เบื่อเลยนะคะ พระพุทธรูปนี่ค่ะ อย่างนี้ อันนี้ก็งดงามมากนะคะ ปางต่างๆ แต่ละองค์แต่ละองค์งดงามมากค่ะ โดยเฉพาะองค์นี้นะคะ มีความงดงาม มีความโดดเด่นมาก เหมือนท่านเมตตามาก พอเราก้มลงไปกราบแล้วนะคะ เหมือนสายพระเนตร สายตาที่พระพุทธรูป จ้องมองมายังเราเนี่ยค่ะ เหมือนเมตตามากค่ะ ชื่นใจมาก เย็นใจเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง พวกสังเคล็ดต่างๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ
คนโบราณสร้างขึ้นมา หรือใส่เข้ามาเพื่อที่จะใช้ถวายให้กับพระสงฆ์
เราจะเห็นศิลปะของการแกะสลัก ของอะไรต่างๆนะคะ
หรือภาพข้างล่างมีอินเดียด้วย
จุดเล็กๆน้อยๆของการประดิษฐ์ประดอยเพื่อเอามาบูชาหรือเอามาเก็บรักษาพระพุทธรูปนี่ก็คือมาจากจิตใจที่ละเอียดอ่อนนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ ต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ ที่มีการนำมาฝากกันเป็นของฝากของกำนันนะคะ ก็จะเอามาจัดโชว์ที่นี่นะคะ ในโอกาสต่างๆของการเอามาถวายนะคะ ของต้นไม้เงินต้นไม้ทองค่ะ ก็จะมีคำอธิบายอยู่ ชวนเพลิดเพลินใจมากค่ะ สำหรับ ชั้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง บริขารของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ตอนที่ท่านทรงผนวดอยู่ ก็จะเอามาโชว์ให้ ประชาชน ทั่วไปดูว่าในระหว่างที่พระองค์ทรงผนวดนั้น ท่านมีเครื่องบริขารอะไรบ้างที่ท่านได้ใช้ในชีวิตประจำวันตอนณขณะนั้นนะคะ ช่วงนี้เป็นจุดที่ยืนชม ยืนดูนานมากค่ะ แล้วก็ ความรู้สึกเหมือนเราได้กลับมาใกล้ชิดพระองค์อีกครั้ง เหมือนพระองค์ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ยังเป็นที่พึ่งเป็นหลัก ยึดเหนี่ยวทางจิตใจในวันที่เรารู้สึก ท้อแท้หรือว่าสิ้นหวัง หรือว่าปิติ ในความยินดี ต่างคนต่างไปในความรู้สึกนี้ แต่เมื่อไปเจอตรงนี้แล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า เราใกล้ชิดพระองค์ พระองค์อยู่ใกล้เรา ทำให้ เรารู้สึก ยินดีในโอกาสที่เราได้เข้าไปตรงนี้นะคะ ไม่คิดว่าเราจะได้เห็นตรงนี้เหมือนกันนะคะ ณ วันที่เราได้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อของ พระองค์ท่านนะคะ ณ ขณะทรงผนวด แสงอาจจะไม่ชัดนะคะ พยายามทุกมุมแล้วนะคะ ได้มาเข้านี้จริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วยน้ำชา ใช้ในขณะเสวยนะคะ และถามวิทยากรณขณะนั้นก็คือเป็นของจริงที่พระองค์ได้ใช้จริงๆนะคะ อันนี้คือพระกริ่งปวเรศที่เราพยายามโค้ดเข้าไปใกล้ที่สุดนะคะ เอามาฝากกัน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ